ครับผมวันนี้มีรถส่งมอบหนึ่งคันอ่าลูกค้ามารับรถเดี๋ยวสอบถามความรู้สึกกันว่าวันนี้รับรถแล้วมีความรู้สึกไงมาตามกันมาเลยครับผมคุณพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะตามตัวหน่อยคุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อลูกหมูนะคะ
อ่าพี่ลูกหมูวันนี้รับรถแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
อ๋อรู้สึกว่าดีใจมากๆเลย
ดีใจมากๆเลย
เป็นรถคันแรกของในชีวิตค่ะก็เลยตัดสินใจออกเป็นมือสองไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เป็นรถคันแรกเลย
ลองลองขี่ไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่าไม่
ครับผม
ไม่เพราะว่าจะใช้แบบภายในจังหวัดอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ไปไหนมาก
อ๋อแล้วรถสวยถูกใจไหมวันนี้
ถูกใจค่ะ
แล้วเซลล์บริการเป็นไงตั้งแต่วันแรกเลยที่มาดูรถผมเห็นตั้งแต่วันแรกจนวันนี้อ่ามีมีความรู้สึกยังไงบ้างที่เซลล์บริการ
อ่า สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะให้คำปรึกษาดีมากนะจริงๆมีรถให้เลือกมากมายเลย
อ่า
ทุกคนสามารถแบบมาเดินดูได้เลยนะคะ
อ่าครับผม
อืม
แล้ววันนี้พี่ทำอาชีพอะไรขออนุญาตสอบถามสักนิดนึง
อ่าตอนนี้นะคะประประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว
ใช่ ต้องฝากแนะนำคนที่อยากได้รถแบบพี่หน่อยว่าอ่าออกรถกับเราอ่ามีบริการเป็นยังไงออกง่ายไหมและการบริการของเซลล์เป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับใครที่จะออกรถนะ เบื้องต้นเราก็แบบดูความชอบส่วนตัวของเราก่อนว่า
อ่า
เราชอบรถอะไรรุ่นอะไรแล้วก็งบประมาณไหนนะคะ
ครับผม
ก็ สามารถมาดูรถที่โชว์รูมของสมชายคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยเนาะแล้วก็มีพนักงานบริการเยอะมากๆเลยค่ะพี่ค่ะ
ครับผม โอเค
ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเรามาแล้วเราจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ย จะได้รถถูกใจหรือเปล่าจริงๆ
อ่า
พี่ๆให้คำแนะนำดีมากๆเนาะ
ใช่โอเคครับพี่ขอบพระคุณมากครับครับผมยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการใช้รถเดินทางปลอดภัยนะครับผมอ่ามีอะไรก็เข้ามาที่เต็นท์ได้โอเคครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ทำห้าคันอ่ะรถที่เครื่องมา